Hello.
Speak easy.
ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
โอเค อุ๊ย เหนียงออก ต้องไปตุ้งลูก อุ๊ย สวัสดีค่ะทุกคน เหนียง ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร เคยประสบปัญหานี้ไหม ถ่ายรูปปุ๊บ เหนียงมาเลย มาทีเดียวไม่ใช่ชั้นเดียวนะ 2 ชั้นเลย อันนี้ไม่ใช่คำจะไปว่าเพื่อนอาจจะไปดูถูกคนอื่นนะ แต่เป็นคำที่ใช้บรรยายสิ่งที่มันมีอยู่ในชีวิตจริง จริงๆ ตรงนี้เรียกว่า chin 2 double เรียกว่า double chin แปลว่าเหนียงค่ะ ตัวอย่างนะคะ She has a double chin. She has a double chin แปลว่าเธอมีเหนียง หรือถ้าเป็นศัพท์สแลงนะคะใช้คำว่า turkey neck turkey neck ก็คือคอของไก่งวงเนาะเคยเห็นใช่ไหมคะ ไก่งวงมันจะแบบเป็นแบบเป็นเหนียงเหนียงเป็นหย่อนหย่อนเรียกว่า turkey neck นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหนียงเราพูดว่า double chin or turkey neck นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ติดตามชมครั้งหน้านะคะ วันนี้พี่ริไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บาย